สิบ วิธีแก้ปัญหาความขัดแย้ง เชื่อหรือไม่ว่าทุกๆนาทีมีความขัดแย้งเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก ในคนทุกเพศทุกวัย ทุกสาขาอาชีพ ทุกวัฒนธรรม ความเชื่อ อาจเป็นความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ ในครอบครัว ที่ทำงาน เพื่อนฝูง เพื่อนบ้าน ไปจนถึงความขัดแย้งใหญ่ๆ ระดับประเทศ อย่างไรก็ตาม ความขัดแย้งถือเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในสังคมมนุษย์ที่มีความคิดเห็นต่างกัน แต่ไม่ว่าความขัดแย้งนั้นเกิดขึ้นระหว่างคุณกับบุคคลอื่น หรือคุณรับทำหน้าที่เป็นคนกลางไกล่เกลี่ย ความขัดแย้งในหมู่เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน ลูกค้า ญาติพี่น้อง และอื่นๆ ลองเลือกวิธีเหล่านี้ไปใช้ บางทีอาจช่วยคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งลงได้บ้าง ข้อที่หนึ่ง คุยกันต่อหน้า เมื่อคุณมีปัญหาขัดแย้งกับผู้อื่น ควรพูดคุยกันต่อหน้า ซึ่งจะช่วยหลีกเลี่ยง การเข้าใจผิดกันได้เป็นอย่างดี ไม่ควรใช้วิธีส่งข้อความผ่านทางอีเมล จดหมาย โทรศัพท์ หรือพูดผ่านบุคคลที่สาม ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันมากยิ่งขึ้น เนื่องจากการส่งข้อความหรือพูดคุยกันโดยอีกฝ่ายไม่เห็นสีหน้าท่าทางของคุณ ที่บ่งบอกถึงความเห็นอกเห็นใจ หรือความเข้าใจนั้นอาจยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงกว่าเดิม ข้อที่สอง เจรจาในที่ส่วนตัว การเจรจาข้อพิพาทในสถานที่เปิดอาจมีตัวแปรอื่นๆ ยั่วยุให้เกิดข้อขัดแย้งเพิ่มมากขึ้น ดังนั้น ทางที่ดีควรหาสถานที่ที่เป็นส่วนตัว ที่คู่กรณีสามารถพูดคุยกันได้อย่างเต็มที่ เพราะบ่อยครั้งที่ความคิดเห็นจากบรรดาเพื่อนร่วมงาน เพื่อนฝูง หรือคนรอบข้างที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับความขัดแย้ง อาจทำให้บรรยากาศในการแก้ไขปัญหาแย่ลงกว่าเดิม ข้อที่สาม ปลดปล่อยอารมณ์ เปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายได้แสดงอารมณ์ ความรู้สึกในเรื่องที่ขัดแย้งอย่างเต็มที่ แต่ต้องเป็นไปด้วยความสงบ และหากฝ่ายหนึ่งไม่อยากพูด ขอให้เขียนจุดสำคัญสำคัญ สองสามเรื่อง เพื่อให้อีกฝ่ายได้อ่านและเข้าใจความรู้สึกนั้น เนื่องจากการปลดปล่อยอารมณ์ที่แท้จริงออกมาจะช่วยบรรเทาความคับข้องใจของตัวเอง อีกทั้งทำให้เข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย ซึ่งจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้ง่ายขึ้น ข้อที่สี่ รู้จักประนีประนอม จำไว้ว่าหากคุณต้องการแก้ปัญหาความขัดแย้งใดๆก็ตาม อย่ายึดติดกับความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ ควรมีการยืดหยุ่น รับฟังความเห็นของผู้อื่น และยอมรับว่าบางครั้งคุณก็อาจต้องล้มเลิก แผนการหรือความต้องการเดิมที่วางไว้ เพื่อให้ได้ข้อยุติในการขจัดความขัดแย้งโดยสันติ ข้อที่ห้า มีเป้าหมายร่วมกัน การให้คู่พิพาทร่วมกันทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายเดียวกัน ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ใช้แก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างได้ผล โดยเฉพาะในที่ทำงาน ซึ่งเมื่อต่างคนต่างทำตามวิธีของตัวเอง อาจเกิดข้อขัดแย้ง และในที่สุดก็ไปไม่ถึงจุดหมาย เพราะฉะนั้นวิธีจัดการกับเรื่องนี้คือ ระดมความคิดทั้งสองฝ่าย และเลือกวิธีที่ดีที่สุดที่เห็นตรงกัน เพื่อนำไปปฏิบัติ ซึ่งจะช่วยลดความขัดแย้งในการทำงานได้ ข้อที่หก เขาคิดถูกก็ต้องยอมรับ ระหว่างการเจรจา หากคุณเห็นด้วยกับข้อโต้แย้งบางเรื่องของคู่กรณีที่มีเหตุผลดี คุณต้องรู้จักยอมรับ ไม่ต้องอายหรือกลัวเสียหน้า เสียศักดิ์ศรีแต่ประการใด เพราะการยอมรับความคิดเห็นของอีกฝ่าย โดยปราศจากอคติจะช่วยให้การสนทนามีทางออกและลดทอนความรู้สึกไม่เป็นมิตรลงได้ ข้อที่เจ็ด เครียดนักก็พักก่อน หากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมีมากเกินกว่าจะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ ขอให้หาเวลานอก แล้วออกจากสถานการณ์ที่ตึงเครียด และเมื่อจิตใจสงบลงค่อยกลับมาเจรจากันใหม่ในภายหลัง เพราะการแตะเบรกจะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายมีเวลาทบทวนในเรื่องที่โต้เถียงกันได้อย่างกระจ่างและมีเหตุผลยิ่งขึ้น ข้อที่แปด สอดแทรกอารมณ์ขัน การคลี่คลายสถานการณ์ขัดแย้งที่ดูตึงเครียดด้วยเรื่องตลกหรือขำขัน อาจเป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยให้อีกฝ่ายเข้าใจถึงสาเหตุที่คุณไม่เห็นด้วยกับความคิดของเขา อีกทั้งยังช่วยให้บรรยากาศที่มึนตึงดูผ่อนคลายลง แต่ควรหลีกเลี่ยงเรื่องตลกที่อาจทำให้คู่กรณีไม่พอใจหรือเป็นการดูถูกที่สำคัญต้องพยายามมิให้เรื่องขำขันของคุณกลายเป็นเรื่องตลกฝืดที่ดูยังไงก็ไม่สนุกไปด้วย ข้อที่เก้า ขอความช่วยเหลือ เมื่อการพยายามแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเกิดบานปลาย มีความรุนแรง ข่มขู่ ด่าทอ หรือใช้กำลังเข้าร่วม โปรดอย่ารีรอที่จะขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอก เช่น หัวหน้างานหรือตำรวจ เมื่อคุณคิดว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย ข้อที่สิบ ให้เวลาเยียวยา หากไม่มีฝ่ายใดยอมลดลาวาศอกให้กัน ควรเจรจาเพื่อหาข้อยุติที่เป็นกลาง ไม่ให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นผู้ชนะ หรือหยุดปัญหาพิพาทไว้ชั่วคราว เพราะบ่อยครั้งที่กาลเวลาสามารถเยียวยาความขัดแย้งได้อย่างเห็นผล แต่หากเรื่องขัดแย้งดังกล่าวยังคงค้างคาใจ แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด คุณคงต้องหวนกลับไปพูดคุยกับคู่กรณีใหม่ เพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์แย่ลงไปกว่าเดิม